สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ <coughs> มันมืดอะ มันมืดเราจะเปิดไฟก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะดูซิว่าได้อะไรบ้างนะทุกคน ได้บ่อได้บ่อ เอาได้อย่างแน่เนาะ โบน่าเสือเนาะว่า หนึ่งสามจะเป็นสามเจ็ดไปได้ ว้าย เอาเอาเอาเบิ่งกันเด้อ ได้อย่างได้อย่างได้อย่างนี้ แปดเก้าไม่ได้นะคะ แต่ว่า ได้หกศูนย์นะ เดี๋ยวก่อน เขาว่าหนูเขียนอันนั้นสองรอบเหรอ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ ไม่มาเนาะ ไม่มานะคะ เจ็ดสี่แปดหก นะดูก่อนนะทุกคน หนูก็ยังไม่ทันได้ดู ไม่มา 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 สี่เก้าไม่มี แต่ถ้าเราให้ครบอาจจะมีสี่เก้านะ แต่ว่ามันเยอะเกินไปเราเลยไม่ให้ เพราะว่ามันมีออกมาจาก หุ้นหุ้นหนึ่งจะมีสี่เก้า นะคะ ก็เลยไม่ได้ให้ แม่นบอ อ่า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 อืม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 โอเค โอ้ได้เท่านี้ก็ถือว่าแบบเนาะทุกคนมันก็เจาะให้แล้วนะ ไม่รู้จะอันใดบ้างไหมเด้อพี่น้องเด้อ มา รอบต่อไปเลย อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ ทำไว้แล้วไปไหนแล้วทุกคนแป๊บหนึ่งนะ วันนี้วันนี้ อันนี้ดาว ไม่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 อันนี้ดาวนะอันนี้ดาว เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะทุกคนหนูหากระดาษก่อน ขอโทษขอโทษขอโทษ โพยเอียนคนละอันกันทุกคนขอโทษขอโทษ ใคร ดาวของเราเมื่อคืนอยู่ในกลุ่มแบบปังมากนะทุกคนตามที่หนูพูดเลยถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้แบบนี้ไปแล้วนะ มา วันนี้สามสามอ่าหนึ่งสามจะเป็นสามเจ็ดอีกไหมทุกคน ศูนย์สามหนึ่งห้า ปากกาเขียนไม่ออกอีกแล้ว อีปากกาหมดทุกคน <laughs> วันนี้จะตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนนะ หนูตั้งใจจะทำคลิปให้ทุกคนนะ ให้ครบนะ ศูนย์ห้าสามสี่นะ วินหกตัว วินห้าตัว แล้วก็วินสี่ตัว ถ้าวินสามตัวก็คือ นี่นะ นี่นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามสอง สามหก สามเก้า นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามสอง สามหก สามเก้า นะคะ ก็แน่อยู่แล้วก็ต้องมีเป็นศูนย์สามของเขาอยู่แล้วนะคะ หนึ่งหกก็อาจจะเป็นหนึ่งเก้าก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้ใช่ไหม เราก็ไม่รู้นะคะ ว่าแนวทางที่เราให้จะมาหรือเปล่านะคะ ทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน นี่นะ ค่อยๆเขียนทุกคน เดี๋ยวหนูเขียนผิด กันเด้อ กันเด้อ ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครอยากได้ หุ้นในกลุ่มนะ คนหนูมีหุ้นแบบว่า เอ้ย หุ้นเยอะมากนะทุกคนไม่สามารถลงในนี้ได้นะคะ ลงในกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นหุ้นแค่หุ้นรอบดึกนะคะ หุ้นหุ้นรอบเช้าจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ หุ้นรอบเช้าจะอยู่ในนี้หมดเลย ถ้าใครอ่านเข้าใจก็ทักได้นะคะ แนวทางของเรานะคะ ตอนเช้าพวกนี้ จีนหั่งอะไร เกาหลี ไต้หวัน นอยสตาร์ ลาวเอ็ก อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะคะ หุ้นเช้าประมาณ สามสิบ หุ้นจะอยู่ในกลุ่มหมดเลยนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ลงในนี้ให้เด้อ อันนี้เบิ้ลนะทุกคน เฮ้ฮ่าฮ่า แงมแงม แงมแงมครับแงมแงมครับ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ ใครชอบวินหกตัววินห้าตัววินสี่ตัวแล้วก็วินนี่คือวินสามตัวนะทุกคน ถ้าเป็นนอยเนี่ยก็คือบายแก้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นลาวพัฒนาก็คืออาจารย์เดาแล้วทุกคน <laughs> วันนี้จะไปเป็นอาจารย์เดาให้นะสำหรับลาวพัฒนาเดี๋ยวลงคลิปให้ตอนเย็นนะคะอาจจะลงตอนนี้เลยก็ได้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำนอลงนอยให้แล้วจะลงเพราะตอนเย็นไม่ค่อยว่างนะคะเพราะว่า มันเป็นมันจะมีเสียงรบกวนเราก็เราไม่อยากลงคลิปเดี๋ยวกลัวช่องปิว ไม่ลงคลิปให้สองวันแล้วเนี่ยทุกคนไม่ได้ลงดาวสตาร์ดาวอเมริกาดาวอะไรให้เลย ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสามสองสามหกสามเก้านะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะถ้าเป็นตัวเด่นนะหนึ่งศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าฟังให้ดีนะคะตัวเด่นศูนย์กับสี่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ ประมาณนี้แหละทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่านให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ